Hi ชายกลับมาแล้วค่ะกับ RealPloi Channel และนี่คือคลิปรีวิวซีรีส์ญี่ปุ่นที่ต้องดู 5 เรื่องบน NETFLIX ค่ะ ว้าวดีใจมากโชคดีอย่างหนึ่งที่ซีรีส์ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ตอนมันไม่เยอะ ตอนมันประมาณแบบ 10 ตอน 10 กว่าตอนอะไรอย่างงี้นิดๆหรือว่าบางเรื่องนี่ก็คือ 8 ตอนหรือว่าตอนละครึ่งชั่วโมง ค่อยยังชั่วในที่สุดก็ได้ทำรีวิวซีรีส์ญี่ปุ่นคลิปที่ 2 ออกมาแล้วนะคะ เอ้ยไม่ใช่เป็นแบบคลิปที่ 2 ของซีรีส์สิแต่ว่าถ้าไปตามดูเนี่ยพลอยก็จะมีรีวิวหนังรีวิวอะไรที่เป็นญี่ปุ่นอีกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่คอมเมนต์กันมานะคะ แนะนำซีรีส์กันมาแนะนำหนังให้พลอยนะคะ รวมถึงคนที่ไปตามดูแล้วก็แบบมาบอกพลอยว่าสนุกชอบอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทำคลิปอีกพลอยดีใจมาก <laughs> ดีใจมากจริงๆ ดูตาดิ แล้วก็พลอยจะพยายามตอบคอมเมนต์ให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ ซีรีส์ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นซีรีส์ บน NETFLIX ที่พลอยดูจบอะเพราะว่ามันบางอันมันก็ลำไยบ้างบางอันมันก็แบบเดินเรื่องช้าจนเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อยเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และรู้สึกว่าสนุกน่าติดตามพลอยก็เลยเลือกมา 5 เรื่องนะคะ โดยที่พลอยจะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอะซีรีส์บน NETFLIX ที่เป็นของญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็เป็นซีรีส์เกรด B บ้าง แต่หลังๆอะเริ่มมีการพัฒนาเอานักแสดงมาดึง เอาซีรีส์เกรด A มาดึงเหมือนกันนะ เพราะว่าเห็นล่าสุดมีเรื่อง Bodyguard ที่ทาคุยะคิมุระเล่นนะคะ ก็กำลังดูอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้เพราะว่ายังดูไม่จบนะคะอ่ะเรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องแรกที่พลอยหยิบมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเรื่อง Signal ค่ะ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยดัดแปลงไม่ใช่สิ เหมือนกับซื้อลิขสิทธิ์จาก ซีรีส์เกาหลีนะคะ มาทำเป็นญี่ปุ่นเหมือนกับขมวดปมทุกอย่างดำเนินเรื่องให้เร็วขึ้น เพราะว่าตอนอ่ะน้อย รู้สึกว่าจะมี 10 ตอนนะคะนำแสดงโดยน้องเคนทาโร่ซามะของเรานั่นเอง อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างพลิกบทบาทของเคนทาโร่ซามะเหมือนกันนะ เพราะว่าน้องเนี่ยปกติเราจะเห็นน้องแสดงในแบบซีรีส์ญี่ปุ่นที่เป็นวัยใสหนังญี่ปุ่นที่เป็นวัยใสวัยรุ่น เล่นเป็นนักเรียนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่เรื่องนี้น้องแสดงเป็นตำรวจประจำป้อมค่ะ ซึ่ง เขาได้บังเอิญไปเจอวิทยุสื่อสารนะคะของตำรวจในอดีตอีกท่านหนึ่งซึ่งในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีท่านนั้นอยู่ การแชร์เบาะแสของอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันเป็นผลทำให้คดีฆาตกรรมบางคดีเนี่ยปิดได้ พอ spoil ประมาณนี้ <laughs> แค่นี้แล้วกันนะก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยปูเรื่องดีมากนะคะ มีการปูความสัมพันธ์ของตัวละครทั้ง 3 คนที่นำแสดงก็คือเคนทาโร่พระเอกใช่ไหมคะ พระเอกในอดีตก็คือคุณคาซุกิ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะมิจิโกะที่เป็นผู้หญิงอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาปูความสัมพันธ์ได้ดีมากทำให้เราดูแล้วเราอินคือมันก็ลึกซึ้งในแง่ของความสัมพันธ์ด้วยแล้วมันก็สนุกในแง่ของคดีฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนด้วย ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้ว1คดีฆาตกรรม ไม่ได้จบใน1ตอนนะคะมีการต่อเนื่องไป เหมือนจะ ทำประมาณ5เคส6เคสเองมั้งมีหลายครั้งที่พลอยรู้สึกว่าพลอยจะร้องไห้เพราะพลอยสงสารปมในอดีตของพระเอกมากเลยคืออะไรมันจะรันทดขนาดนั้นต้องไปดูนะคะต้องไป ลองตามดูกันนะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็จะบอกว่าเรื่องนี้หักมุมนะตอนจบอะ หงายเงิบเลยแต่ก็แบบ happy ดีแต่ก็เป็นการจบแบบ happy ending ที่ไม่ได้ตามใจคนดูทั้งหมดนะจบแบบให้มีแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นิดนึงนิดนึงแต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงอดีตที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันนะคะ spoil ไม่ได้อะ sorry นะ คือรู้สึกว่าซีรีส์ที่เป็นสืบสวนสอบสวนหรือซีรีส์ที่เป็นหักมุมอะไรอย่างเงี้ยมันพูดเนื้อหาในซีรีส์ได้น้อยมากเลยนะคะอยากให้ไปติดตามดูเอาละกันต่อมาค่ะเรื่องที่2ของพลอยนะคะที่จะพูดถึงก็คือเรื่อง Erased ค่ะ ไม่รู้ว่าชื่อญี่ปุ่นอะไรนะจำไม่ได้คือพลอยตัดชื่อญี่ปุ่นออกไปเลยเพราะว่าค่อนข้างที่จะยาวนะคะแต่เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเริ่มดูตอนแรกก็คือโอ้ my god ชกหลบปั้งตอนที่2แกต้องดูต่ออย่างนี้เลยอะเพราะว่าเป็นการดำเนินเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยเร็วจังเลยอุ้ยน่าติดตามจังเลยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะอันนี้ค่อนข้างจะมีความแบบไซไฟนิดนึงไซไฟโดยไม่สามารถอธิบายเหตุและผลได้นะคะเพราะฉะนั้นข้ามเรื่องเหตุและผลไปดูสนุกสนุกเพื่อความบันเทิงไปเลยนะคะก็คือพระเอกของเรื่องเนี่ยเขาเป็นนักเขียนการ์ตูนซึ่งเขาไม่สามารถ จะเขียนการ์ตูนที่จะตีพิมพ์ได้เลยนะคะก็คือเขาก็พยายามหาพล็อตในการวาดรูปการ์ตูนเรื่องพล็อตเรื่องในการเขียนการ์ตูนอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยโดยเขาจะทำงานพิเศษเป็นเด็กขับรถส่งพิซซ่าทีเนี้ยเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้พระเอกอะเกิดวาร์ปเห็นภาพเหมือนเดจาวูเขาเรียกว่ามันเป็นการแบบ revise ก็คือแบบ เล่นเหตุการณ์นั้นอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอพระเอกอะวาร์ปไปตอนอดีตเมื่อแบบ18 ปีที่แล้วที่มีคดีลักพาตัวเห็นปะคือมันเป็นเรื่องที่แบบสนุกมากแก แล้วเราก็ต้องไปดูนะว่าพระเอกอะสามารถแก้ไขอดีตได้หรือเปล่าแล้วเส้นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไปจะเป็นยังไงเอ้ยอันเนี้ยคือ Amazing หักมุมตอนพระเอกวาร์ปกลับไปเป็นตอนเด็กก็คือไปอยู่ในร่างเด็กแต่ว่าสมองก็คือยังเป็นพระเอกอยู่นะคะก็เขาก็เลยจะพยายามเปลี่ยนแปลงอดีตช่วยเหลือเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าไม่ตามใจคนดูก็ไม่ตามใจคนดูอีกแล้วแล้วก็ไม่ได้ happy ending ด้วยอู้พลอยบอกมาอย่างงี้ เป็นหนังที่แบบ สนุกคาดเดาไม่ได้เลยอ่ะไปดูกันนะคะเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบมากๆเรื่องที่3แล้วเรื่องนี้คือจะเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะค่อนข้างที่จะ popular บน Netflix ในสายของคนที่ดูซีรีส์ญี่ปุ่นหรือว่าแอนิเมชันนะคะก็คือ Kakegurui หรือโคตรเซียนโรงเรียนพนันค่ะเรื่องนี้เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห over acting ได้แบบบักได้มาก <laughs> ใช้คำนี้เลยดีกว่าเพราะว่าทุก character เนี่ยถูกแกะออกมาจากการ์ตูนนะคะหรือว่าแอนิเมชันรวมถึงหนังสือการ์ตูนด้วยใช่ไหมมังงะมันมีความเก็บ character ได้ดีมากมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนถอดออกมาจากบล็อกในการ์ตูนเลยอะเรื่องนี้คือแบบถ้าคนดูโคตรเซียนโรงเรียนพนันที่เป็นแอนิเมชันหรือว่าคนที่ติดตามเป็นมังงะนะคะพลอยแนะนำให้ดูเรื่องนี้มากๆเพราะว่ามันสนุกเว้ยเฮ้ยจะโกงพนันกันยังไงนางเอกจะเอาชนะยังไงดำเนินเรื่องโดยนางเอกนะคะจาบามิยูเมโกะนะคะย้ายเข้ามาโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนแบบลูกคุณหนูรวยมีกิจกรรมพิเศษก็คือเล่นพนันนะคะพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีความแบบต้านกันของหลายๆกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแข่งกันท้ากันดวลพนันกันคนแรกที่นางเอกดวลก็คือน้องซาโอโตเมะแมรี่ใช่ไหมแล้วคือมันก็จะมีความที่โรงเรียนเนี่ยมีกฎแปลกๆในการควบคุมชนชั้นของนักเรียนนะคะก็คือถ้าใครแพ้พนันเนี่ยก็จะต้องเป็นทาสต้องติดหนี้เฮ้ยมันเป็นการพนันที่ยิ่งใหญ่มากเว้ย over ดี over acting ดีเสียงดังดีหนวกหูนิดหน่อยนะคะอย่าใส่หูฟังเวลานางหัวเราะนางหวีดขึ้นมาแล้วมันแบบบึ้มมากเกมพนันที่เกิดขึ้นในเรื่องอ่ะจะเป็นกติกาใหม่เกมใหม่ไม่ใช่แบบไพ่ที่เรารู้จักทั่วไปเพราะฉะนั้นก็จะมีในช่วงของการอธิบายกติกาในการเล่นเกมแล้วก็ช่องโหว่ของเกมหรือว่าการคุมเกมที่จะทำให้ชนะได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีชั้นเชิง คือมันดูแล้วแบบสนุกมากลุ้นลุ้นแบบลุ้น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 ดูต่อดูต่อดูต่อนะคะก็ต้องบอกว่า อีกอย่างหนึ่งของเรื่องนี้ก็คือตอนหนึ่งเนี่ย EP หนึ่งประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีเอง สั้นมากเลยนะคะ แต่ก็สามารถดูใน Netflix ได้ถึง 2 ซีซั่นค่ะ ไปตามดูกันสนุกมากจริงๆนะคะ แต่พลอยแอบกระซิบว่าพลอยได้ดูซีซั่นที่เป็น The Movie แล้วนะคะ ต่อจากใน Netflix พอดีเลยแต่เดี๋ยวเราจะยกไปรีวิวในอีกรีวิวหนึ่งก็คือ Live Action มังงะ to ภาคคนแสดงที่เป็นหนังละกันนะ มาที่เรื่องที่ 4 นะคะ ก็คือเรื่อง Followers ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยดูเพราะว่าตัวแม่นำแสดงทั้งนั้นเลย เป็นซีรีส์ผู้หญิงเพื่อผู้หญิงดำเนินเรื่องโดยนัตสึเมะซึ่งนางเป็นนางแบบ ได้เจอกับตากล้องช่างภาพนะคะ ชื่อมิลิลิมิ ชื่อลิมีแล้วลิมีก็ถ่ายรูปนางเอกตอนที่นางเอกอะโดนด่าโดนโวยอะไรอย่างเงี้ยโดนวีนใส่นางเอกก็เลยกดโกรธตามมันก็เลยแบบ ดุดุอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วลิมีอะแอบถ่ายรูปไว้พอถ่ายรูปไว้ปุ๊บก็เอาไปโพสใน Instagram โพสปุ๊บนางเอกดังปั๊บคือมันโคตรแบบโคตรปัจจุบันเลยอะนางแบบคนอื่นอิจฉาเว้ยแล้วก็ทำให้เป็นจุดหักมุมคือสูงสุดแล้วก็ลงต่ำสุดเพราะเรื่องบางเรื่องนะคะแต่ว่าเหมือนนัตสึเมะอะก็พยายามพิสูจน์ความฝันว่าเขาว่าอยากเข้าวงการบันเทิงจริงไม่ได้เป็นแบบใช่ไหมโอเคฉันไปแสดงก็ได้เป็นซีรีส์ที่สะท้อนว่าผู้หญิงในวัยทำงานเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะตอนนี้ของญี่ปุ่นเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคนที่บ้างานก็บ้างานมาก ไม่ออกเดทไม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่มันก็สนุกที่ความสัมพันธ์ของตัวละครค่ะเราดูแล้วเราก็แบบ <sighs> อบอุ่นหัวใจอะตอนจบพลอยจะร้องไห้ไม่รู้ว่าพลอยปลื้มปริ่มอะไรมากนักนะคะคงอินมั้งคือดูเรื่อยๆแล้วมันก็อินอะไรเงี้ยก็ลองไปดูได้ในคนที่แบบสายทำงานตามล่าความฝันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างให้แง่คิดแล้วก็ให้กำลังใจผู้หญิงด้วยกันให้เห็นแบบคุณค่าผู้หญิงด้วยกันสุดท้ายแล้วค่ะเรื่องสุดท้ายเนี่ยจะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องหนึ่งบน Netflix ที่ ทุกคนห้ามพลาดนะคะเพราะว่าแม่มาฟาดแล้วก็คือเรื่อง Legal V ค่ะนักแสดงนำโดยดร. X ของเรานั่นเองนะคะก็คือนางเอกเนี่ยนำแสดงโดยโยโกะทาคานาชิหรือเปล่าถ้าพลอยพูดชื่อผิดขอโทษด้วยนะคะนางอ่ะโดนยึดใบว่าความไปไม่สามารถว่าความคดีความให้ใครได้เลยนะแล้วก็โดนแบนด้วยกลายเป็นแบบว่านางก็เลยแบบรวมทีมอยากช่วยคนอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่แบบคดีนั้นน่ะมันมีความเป็นไปได้มากเลยว่าเขาจะเป็นแบบ ฆาตกรว่าความเพื่อที่จะแบบว่าช่วยเขาหาความจริงใน 1% นั้นให้ได้ feel คล้ายๆเรื่อง ที่มันสืบจุนเล่นน่ะเหมือนเราเคยรีวิวไปแล้วเลยอ่ะ feel คล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะแต่ว่าด้วยความฟาดของแม่มันก็จะสนุกไปอีกแบบนึงนะแล้วก็ทีมของนางเอกเนี่ยก็จะฟาดกับอีก สังกัดทนายหนึ่งด้วยจะเป็นคดีเล็กๆๆๆๆๆประจำตอนของนางไปแล้วก็จะไปจบที่คดีใหญ่ ที่ ทำให้นางเอกถูกยึดใบอนุญาตก็ต้องไปดูกันว่าเหตุผลนั้นคืออะไรและจะสามารถกลับมาเป็นทนายที่ว่าความได้หรือเปล่านะคะก็ไปรุ้นกันก็จบเรียบร้อยแล้วสำหรับการรีวิวซีรีส์บน Netflix 5 เรื่องที่พลอยแนะนำนะคะว่าไม่อยากให้พลาดเลยอะไปดูดีกว่าเพราะว่ามันแบบสนุกมากๆอันนี้คือคัดมาแล้วนะว่าไม่ลำใหญ่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะพลอยจะออกคลิปใหม่เร็วๆนี้แต่จะเป็น น่าจะเป็น Live Action ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้กำลังดูอยู่ค่ะ แล้วก็ ใครที่มีซีรีส์เรื่องไหนนะคะ แนะนำนะคะ นี่คอมเมนต์บอกพลอยได้เหมือนเดิมเลยพลอยจะมาตอบให้เร็วที่สุดแล้วก็จะรีบไปดูตามบ้างอะไรอย่างนี้เนาะไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณมากนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ